คุณสติพลจนพัฒนา ของฝากเช้านี้ ประโยชน์ของการเจริญ ปัญญาและพัฒนาสติ10ประการ นะ 1ทำให้ลดละกิเลสได้ อย่างช่ำชอง 2ทำให้รู้ความจริงและความเป็นจริงชัดเจน 3ทำให้เกิดศรัทธามั่นคงในธรรมแท้จริง 4ทำให้มีความอดทนโดยไม่ต้องอดทน 5ทำให้เกิดการวางใจโดยที่ไม่ต้องวางใจ 6ทำให้เป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานโดยธรรม 7ทำให้ใช้ชีวิตเรียบง่ายและยากจน ได้ดีที่สุดนะ จริงๆใช้คำว่ายากจนนี่ก็อาจจะตัดคำว่ายากก็ได้นะเพราะว่าจนโดยไม่ยาก ของเราเนี่ยเป็นคนจนที่ไม่ยากแต่คนทั่วไปที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเขาจะยากจน ของเราเนี่ยจะจนโดยไม่ยาก นะ ไม่ใช่คนยากจนเราไม่ใช่คนยากจนแต่เราคนสบายจนนะ นะถ้าปรับคำหน่อยก็ดีเนาะไม่งั้นคนจะรู้สึก ยากจนที่ไล่มาแต่ละข้อก็ใช้ได้นะถ้าได้สภาวะที่ถูกตรงพุทธะจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่พุทธะไม่ยากจนนะ พุทธะนี่ น่าสบายจน จนโดยไม่ยากนะต้องบอกทำให้ใช้ชีวิตเรียบง่ายและจนโดยไม่ยากได้ดีที่สุดนะอาจารย์ปรับให้หน่อยนึง 8ทำให้เห็นโทษภัยแม้มีประมาณน้อยแล้วล้างได้เร็ว ก็ได้ถ้าเข้าใจถูกตรงความหมายจริงๆนี่นะ เห็นโทษภัยแม้มีประมาณน้อยก็คือว่าแม้กิเลสน้อยก็เห็นโทษภัยมาก นะความหมายจริงๆคือกิเลสแม้น้อยเราก็เห็นโทษภัยมากแล้วก็ล้างได้เร็วนะ ถ้าจะเขียนให้ตรงไปอีกก็จะเข้าใจได้ชัดขึ้นนะจะเข้าใจได้ชัดขึ้น ลองปรับดูนะ ว่าทำให้เห็นกิเลสแม้น้อยก็ เห็นโทษภัยมากในกิเลสแม้น้อยอย่างนี้ก็ได้นะทำให้เห็นโทษภัยมาก แม้ กิเลสประมาณน้อยนะแม้กิเลส นะเล็กน้อยอย่างเงี้ยแล้วล้างได้เร็วอันนี้ก็จะชัดนะ 9มีแต่ความผาสุกโดยส่วนเดียวไม่มีทุกข์เลยและ ใช่10จะทำให้การดำเนินชีวิตไม่ประมาทได้ในทุกขณะจิต นะจริงดังนี้ ก็ว่าไปนะถูกแล้วถ้าทำได้ถูกตรงพุทธะก็จะได้สภาวะตามที่ว่ามานั้น คุณศรีนิตสารารักษ์ ขอขอบพระคุณในคำสั่งสอนที่ท่านอาจารย์หมอเขียวเมตตาบอกสอนตลอดมาอ้าวได้ประโยชน์ก็ดีแล้วนะ ยินดีด้วย YouTube หมอเขียวทีวี คุณ มณีรัตน์ ขออนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์และจิตอาสาทุกท่านในการบำเพ็ญบารมีช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ค่ะ ตกลง แชทซูม คุณมั่นศิลขวัญสนธยากันทมูล ได้กุศล ไม่ได้บุญขาดทุนย่อยยับ ใช่ คน มุ่งแต่ความสำเร็จของงานนี่นะพวกนี้จะได้แต่กุศลแต่ไม่ได้บุญขาดทุนย่อยยับ <laughs> มันจะต้องโอ้ยพุทธามีมากกว่านั้นนะมีรู้จัก บุญรู้จักกุศลรู้จักบุญกุศลไหนเกิดได้ก็ยินดีให้เกิดเกิดไม่ได้ก็วางนะวางเป็น นะอย่างเงี้ยเป็นต้นนั่นแหละคือบุญนะรู้บุกรู้ถอย รู้เพียรรู้พักรู้อยากรู้หยุดเนี่ยได้หมดพุทธะเป็นอย่างนั้นรู้ยึดรู้วางครบหมดนะเป็นทั้งบุญทั้งกุศลที่สมบูรณ์แต่ใครจะเอาแต่ความสำเร็จของงานอย่างเดียวโอ้ยคนนั้นจะได้แต่กุศลไม่ได้บุญขาดทุนย่อยยับนะ แชทซูมคุณ iPhone คุณ iPhone ของ นัทนะอาจจะว่า นัชวัน ไม่อยากค่ะจริงด้วยทำแล้วมีแต่วิวาท ไม่ทำแล้วขอชดใช้ค่ะ ดีแล้วดีแล้วไม่ต้องไปอยากหรอกไอ้ที่วิวาท <laughs> เลิกเลยไม่ต้องอยากเลยไม่ต้องวิวาทกับใครเลย ไม่ทำแล้วขอชดใช้ค่ะชดใช้ไปเลยไม่มีปัญหา ชดใช้ไป นะนั่นแหละวางให้ได้ให้หมดหยุดอยากให้ได้ให้หมดเลย จากนั้นเป็นไง จากนั้นก็อะไรดีไหนทำได้ค่อยอยากดีไหนทำไม่ได้ไม่ต้องอยากเงี้ย นะดีไหนทำได้ก็อยากทำไม่ได้ก็หยุดอย่างนั้นแหละแววไวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่มีอะไรทุกข์พิสูจน์เป็นสัจธรรมได้เลยนะก็พิสูจน์สัจจะนี้ได้ เอาละรายการ ธรรมะพาพ้นทุกข์และ แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกณเวลานี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรม สำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน